สวัสดีค่ะ คันนี้นะคะมีเจ้าของแล้วนะคะ ปลายทางน้องคันนี้คือยะลานะคะ นี่นะคะกำลังรอรถสไลด์นะคะ ไปส่งที่ยะลานะคะ ปักใต้บ้านเราเองนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถยนต์นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นหน้า All New แล้วนะคะ Isuzu D-Max คันนี้นะคะ เป็นหัวเดี่ยวนะคะ นี่ค่ะ ทางเราเพิ่งไปทำคอกนะคะ สูงเมตรสามสิบนะคันนี้นะทำคอกมาใหม่นะคะ ล้อกระทะผ่านะคะ แล้วก็เสริมแหนบนะคะ เพลาลอย นะคะ เสริมแหนบเพลาลอยมาเต็มระบบเลยนะคะ คันนี้นะคะ คันนี้เราติดตั้งให้ใหม่เลยนะคะ เป็นของมือหนึ่งทั้งหมดนะคะ แค่ชุดคอกนะคะ กับเพลาลอยนะคะ กระทะผ่านะคะ คันนี้มูลค่า หกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เป็นรถบ้านน้องปายใส่ให้ฟรีนะคะสำหรับรถนะคะ หัวเดี่ยวนะคะ มาได้เลยมาหาเราได้เลยและยังไม่พอนะคะ นี่ค่ะแม็กไลเนอร์นะคะกำลังติดตั้งนะคะ เดี๋ยวรอช่างมาติดตั้งนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้หล่อสุดๆเลยนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี สองพันยี่สิบ เป็นหน้า All New แล้วนะ เป็นหน้า All New แล้วนะคะ เป็นหัวเดี่ยวนะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ คันนี้นะคะ จบราคาไปที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่งรถฟรีนะคะ ปลายทางยะลาค่ะ ขอบคุณค่ะ